ก็ถือโอกาสกราบเรียนประชาชนชาวใต้ทุกท่านในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดนะครับนะว่า วันนี้เนี่ยนะในรอบเทศกาลสงกรานต์นะครับนะสมาคมชาวปากใต้เราเนี่ยนะได้จัดให้มี การช่วยเหลือดูแล คนใต้นะครับก็เป็นสวัสดิการเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะฮะแต่เราเพิ่มไฟบินจากปีใหม่นะซึ่งเรารับปากไว้แล้วว่าผมจะเพิ่มไฟบินจากสองลำเป็นสี่ลำนะเพราะฉะนั้นในเทศกาลสงกรานต์เนี่ยจะเพิ่มไฟบินเป็นสี่ลำนะเพื่อจะส่งคนใต้กลับบ้านนะก็ไปยังพื้นที่ไหนบ้างนะก็ไปยังนครศรีธรรมราชไปหาดใหญ่นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้เราเครื่องบินเนี่ยขณะนี้เท่าที่ทราบจองเต็มแล้วนะครับนะพี่น้องชาวใต้จองเต็มกันหมดแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องการ ช่วยเหลือส่งคนใต้กลับบ้านนะครับโดยไฟบินสี่ลำนะของบริษัทแอร์เอเชียนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือคนใต้นะครับ บางส่วนนะครับซึ่งผมก็เข้าใจว่าในสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยแบบนี้นะครับนะ บางท่านมีครอบครัวถึง ห้าหก คนนะเดินทางไปทีก็ สองหมื่น แล้วนะไม่ไหวนะครับ บางท่านก็จองเครื่องบินไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นเราในส่วนสมาคมชาวปากใต้ก็เป็นหนึ่งนะฮะในสมาคมที่ดูแลนะคนใต้ทั้ง สิบสี่ จังหวัดนะครับเราจึงจัดให้มีการส่งคนใต้กลับบ้านนะครับเพื่อช่วยทุ่นค่าใช้จ่ายนะครับนะทั้งหมดสี่ลำในเทศกาลสงกรานต์นะครับแล้วก็เรายังจัดรถบัส จำนวนกี่กี่คันนะรถบัส เจ็ดคันรถบัสจำนวนเจ็ดคันนะครับนะในวันที่เก้านะเครื่องบินวันที่แปดนะครับเพราะฉะนั้น ก็ในรถบัสเราก็จะมีอาหารการกินไม่เรียบร้อยเหมือนเดิมนะครับแล้วจัดรถบัสอย่างดีมีการตรวจสภาพรถอย่างดีนะทั้งความปลอดภัยยางรถนะรวมถึงคนขับรถนะครับนะเพราะฉะนั้นเราเน้นถึงความปลอดภัยนะเพื่อให้พี่น้องชาวใต้เนี่ยเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนานะเพราะฉะนั้นเทศกาลสงกรานต์นะครับเป็นเทศกาลประเพณีอันดีของชาวใต้เราเพราะคนใต้เราเนี่ยมีความกตัญญูนะต่อคนเป็นและคนตายนะโดยเฉพาะบรรพบุรุษนะครับเพราะฉะนั้นผมเองก็ถือโอกาสนะครับนะก็ขอให้ชาวใต้เรานะครับนะที่สมาคมชาวปากใต้ดูแล เรื่องการจัดยานพาหนะต่างๆให้ไม่ว่าเป็นเครื่องบินเป็นรถนะครับนะก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านไปกราบคุณพ่อคุณแม่กราบญาติพี่น้องไปมีความสุขเทศกาลปีใหม่เทศกาลสงกรานต์นะก็เหมือนเทศกาลปีใหม่ไทยนะครับนะได้อย่างปลอดภัยแล้วก็มีความสุขมากๆแล้วก็เดินทางกลับมาทำงานในวันเปิดได้อย่างมีพลังนะครับนะขอบคุณมากครับ นะส่วนเรื่องประเด็นอื่นที่สื่อจะถามก็คงจะเป็นคำถามที่สื่อตั้งใจจะถามหลายคนอันนี้ผมขออนุญาตยังไม่ตอบก่อนนะครับเพราะตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนนะครับนะเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องว่าตามกระบวนการของกฎหมายไปก่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องไปเปิดใจนะครับนะทุกอย่างก็ต้องว่าไปตามขั้นตอนกระบวนการกฎหมายนะครับนะ
แสดง
หลายคน
ครับผม
ว่าวันนี้พี่โจ๊กก็ยังคงเดินหน้าเต็มที่สำหรับเรื่องของกระบวนการขั้นตอนที่จะดำเนินการต่อใช่
ส่งกำลังใจไปให้
ก็มันเป็นกระบวนการนะครับมันมันเป็นกระบวนการนะครับนะก็ต้องทำไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายนะครับนะก็ไม่มีอะไรนะครับ
ไหมคะ
หลายคนส่งกำลังใจมาให้ค่ะ ตอนนี้พี่โจ๊กกำลังใจดีไหมคะ
อ๋อกำลังใจดีอยู่แล้วไม่มีอะไรเพราะว่าอยู่ที่ไหนก็ทำเพื่อส่วนรวมได้หมดนะครับอยู่ที่ไหนเราก็ต้องทำเพื่อส่วนรวมอย่างเงี้ยผมไม่มีอะไรใช่ไหมครับเราก็ยังทำเพื่อประชาชนคนใต้ได้นะครับนะเพราะฉะนั้น หลักการเนี่ยเราต้องคิดว่าวันนี้เราในเมื่อเราอุทิศตัวให้เป็นคนของประชาชนแล้วนะครับไม่ว่าจะอยู่ในภาคข้าราชการหรือในภาค ของเอกชนเราก็สามารถทำเพื่อส่วนรวมได้นะเพราะฉะนั้น วันนี้เราก็ยังเดินหน้าเพื่อทำเพื่อประชาชนนะครับในฐานะนายกสมาคมชาวปากใต้นะครับครับผมนะฮะโอเคนะโอเคนะอ่าอย่างอื่นคงไม่ต้องนะ